ล่าสุดทนายธรรมราชเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ทุกท่านเคลื่อนไหวทีมีเรื่องเลยนะครับ ล่าสุดนี้ทนายธรรมราชก็ได้มีการแชร์ เป็นคลิปของพระชาตรี นะครับ ในเรื่องของการสอนพระไตรปิฎก นะครับ แต่ว่าทางทนายธรรมราชเองเนี่ยได้มีการเขียน หัวข้อไว้นะครับ ผมว่า ได้เขียนคำอธิบายว่า หลากหลายแนวทางตีความพระไตรปิฎก นะครับ มันก็มีนัยยะสำคัญ นะครับ ถ้า โพสต์มาแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านมาฟังดูว่าเอ๊ะ ช็อตเนี้ยนะครับผมทางพระชาตรีนะครับ ท่านสอนอะไรนะครับ เกี่ยวกับพระไตรปิฎกซึ่งผมก็ยังไม่ได้ฟังนะ ยังไม่ได้ฟังก็มาเปิดฟังพร้อมกันกับ ทุกท่านเลยนะครับ สดๆครับผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบเตรียมนะครับ ในการนำเสนอข่าว นะครับ เอาแบบ มันจะได้แบบ ตื่นเต้น <laughs> นะครับ คือถ้าเราไปฟังมาก่อนแล้วแบบมาเปิดเนี่ยมันรู้ล่วงหน้าแล้วมันพูดแบบ ไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของผมนะ นี่เห็นไหมเวลาผมสัมภาษณ์ทนายอนันต์ชัยก็เหมือนกันคลิปนะไม่ได้เตรียมนะครับ ก็คือโทรปุ๊บแล้วก็คุยปั๊บเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ภาพออกมาแบบนั้นเลย กับพระชาตรีก็เหมือนกัน ไม่มีเตรียมไม่มีแบบอันนั้นนี่ก่อน โทรปุ๊บคุยเลยนะครับ อธิบายเลย นะครับ ก็ว่าอันไหนท่านสะดวกพูดก็พูด อันไหนไม่สะดวกก็ไม่ต้องพูดอะไรประมาณเนี้ย นะครับ อันไหนถามได้ก็ถามอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ง่ายๆนะมาฟังดูครับทุกท่าน
ว่าอาจารย์ไหนก็แล้วแต่ ให้ยึดหลักอยู่ว่าต้องยึดหลักพระไตรปิฎกเป็นสำคัญ
ยึดหลักพระไตรปิฎกเป็นสำคัญ
จะสอนธรรมะอย่างไรสอนไป เพราะว่าการตีความพระไตรปิฎกเนี่ยมันคนเราเนี่ยสามารถจะตีความได้หลากหลายนะครับ ไปถามเรื่องสุญญตากับพระญี่ปุ่น พระญี่ปุ่นก็อธิบายเรื่องสุญญตาก็น่าฟัง ไปถามเรื่องสุญญตากับพระเกาหลี พระเกาหลีก็อธิบายเรื่องสุญญตาก็น่าฟัง ไปถามเรื่องสุญญตากับพระ ทิเบต พระทิเบตก็อธิบายเรื่องสุญญตาอย่างน่าฟัง
ครับ
ไปถามเรื่องสุญญตากับพระศรีลังกา นะ ก็พระศรีลังกาก็อธิบายเรื่องสุญญตาแบบน่าฟัง ไปถามเรื่องสุญญตากับพระ พม่า พระพม่าก็อธิบายเรื่องสุญญตาแบบน่าฟัง แต่ถามว่าอธิบายเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน พระญี่ปุ่นก็อธิบายไปแนวหนึ่ง พระเกาหลีอธิบายไปแนว พระจีนอธิบายไปแนวหนึ่ง พระพม่าก็อธิบายไปแนวหนึ่ง นะครับ พระศรีลังกาก็อธิบายไปแนวหนึ่ง แม้แต่อาจารย์ที่สอนธรรมะในประเทศไทยเนี่ยยังอธิบายเรื่องสุญญตาเนี่ย ไม่เหมือนกันเลย ทีนี้ เราจะอธิบายเรื่องสุญญตาให้เหมือนกันเนี่ย นะครับ อาจารย์แต่ละสำนักก็อธิบายเรื่องสุญญตาไม่เหมือนกัน แม้แต่ สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ อาสีติมหาสาวกเนี่ย อาสีติก็คือ80นะ สาวกหลักๆขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกว่าเป็นศิษย์เอกเนี่ย มีทั้งหมด80และแต่ละรูปก็อธิบายธรรมะก็ไม่เหมือนกันแล้วก็มีเอตทัคคะก็คือความเชี่ยวชาญความช่ำชอง แต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกัน
ครับผมแน่นอนครับ การอธิบายไม่เหมือนกันแต่ว่าหลักเนี่ยเหมือนกันหมด นะครับถ้าท่านใดเข้าถึง หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยแท้นะครับผม ก็คือศึกษาจากพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับ คือหลักการเหมือนจะเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ว่าการอธิบายการตีความการยกตัวอย่างจะไม่เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าสุญญตาเนี่ยก็คือแปลว่าความว่างเปล่า นะครับถ้าแปลตรงตัวนะครับทุกท่าน หลายคนก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละแต่ทีนี้ความว่างนั้นนะครับผม คือพระแต่ละรูปจะอธิบายยังไงว่าว่างแบบไหนว่างเปล่าแบบไหน ไม่ได้ผิดนะครับ แต่ถ้าบิดเบือนนะครับผมหลักคำสอนพระไตรปิฎกนี่คือพูดไม่ตรง อันนี้เรียบร้อยครับ ฉะนั้นแล้วผมก็เลยจะบอกว่าทนายธรรมราชเองนี่นะครับจะสื่อสารอะไร เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าทนายธรรมราชเองนี่ก็ดูแลคดีเชื่อมจิตอยู่นะครับผม แน่นอนแล้วว่าการแชร์ออกมาแบบเนี้ย มันเกี่ยวกับพระไตรปิฎก นะครับทนายธรรมราชก็ต้องสื่อสาร ที่เชื่อมโยงกับเชื่อมจิตในการสอนธรรมะ โดยปริยาย ทนายธรรมราชอาจจะอ้างว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องเชื่อมจิตนี่แค่พูดเรื่องพระไตรปิฎก นะ แต่ว่า ผมดูแล้วเนี่ยเจตนาของทนายธรรมราชเนี่ยคืออะไรเราก็น่าจะรู้กันอยู่ นะครับ ถูกไหมตรงนี้ ที่ผมมาพูดเนี่ยก็คือว่า คือเข้าใจนะว่า คนที่แบบ สอนพระไตรปิฎกเนี่ยตีความไม่เหมือนกันอธิบายไม่เหมือนกันยกตัวอย่างไม่เหมือนกัน แต่ถ้าบิดเบือนเลยเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้ถ้าจะยกตัวอย่างก็เหมือนกับสิ่งที่เด็กเชื่อมจิตสอนใช่ไหมล่ะเมื่อก่อนเขาไม่ได้อ้างอิงพระไตรปิฎกนะต้องบอกแบบนี้เมื่อก่อนไม่ได้อ้างอิงพระไตรปิฎกมามีพักหลังเลยแหละที่พูดถึงพระไตรปิฎก นะครับเมื่อก่อนนี่บอกว่าห้ามเชื่อในตำราด้วยซ้ำไป นะครับ ถ้าจะเอาอย่างที่แบบมันชัดๆเลยนะครับผม พระพุทธเจ้าสอนที่ผมพูดอยู่หลายครั้งนะ นะครับ ใบไม้หนึ่งกำมือหรือใบไม้ในกำมืออะไรเนี่ยนะครับ เชื่อมจิตเขาก็สอนว่าใบไม้นอกกำมือก็มีโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ สอนเรื่อง ไอ อารมณ์ก็เหมือนกัน คือพระ10รูปสอนเรื่องอารมณ์นี่เหมือนกันหมด นะครับแต่เชื่อมจิตสอนเรื่องอารมณ์ไม่เหมือนพระ10รูป อย่างเงี้ย อย่างนี้คือมั่วนะครับเข้าใจไหม นะครับ นะครับจะตัดอารมณ์แล้วตัดกรรมอะไรอย่างเงี้ยตัดการเวียนว่ายตายเกิดไม่เวียนว่ายตายเกิดถ้าตัดอารมณ์ได้อย่างเงี้ย นะครับ พวกแอดมินพวกญาติธรรมก็เข้าไปไลฟ์สดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ให้คนเนี่ยเข้าใจไปแบบนั้น ในเรื่องของการ ตัดอารมณ์ นะครับ <laughs> ทั้งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน นะครับในพระไตรปิฎกก็ไม่มีในหลักคำสอนไม่มีครับไม่มี อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนี่ก็มาผมมาอธิบายให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่ง ก็ไม่รู้แหละว่าทนายธรรมราชเองก็จะเก็บข้อมูลเนี่ยไปเป็นพยานไปเป็นหลักฐานอะไรหรือเปล่านะครับในการต่อสู้คดีอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า ก็เห็นว่ากำลังเก็บรวบรวมพยานหลักฐานใหม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ถ้าเกิดว่าดึงพระชาตรีมาแบบนี้แสดงว่าจะเอาพระชาตรีไปเป็นพยานหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ <laughs> แล้วพระชาตรีรู้เรื่องหรือยังเนี่ยทนายธรรมราชแชร์มานะครับนะ คือ ไม่รู้เหมือนกันว่าทนายธรรมราชได้ฟังคลิปจากผมหรือเปล่านะ พระชาตรีท่านก็พูดอยู่ นะครับว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ยอมรับนะครับในทางฝั่งเชื่อมจิตเลยนะครับผม แต่ทำไมยังแชร์คลิปมาล่าสุดนี่นะ ขนาดพระชาตรีพูดสักขนาดนี้แล้วนะจะบอกว่าไม่ดูข่าวเลยมันเป็นไปได้เหรอ ฮะ มันจะเป็นไปได้เหรอครับถ้าทนายธรรมราชเองบอกว่าไม่ได้ดูข่าวเลยนะพระชาตรีให้สัมภาษณ์ สื่อช่องไทยนิวนะครับแล้วก็หลายๆช่องก็ดูดเอาไปตีแผ่ นะผมก็สัมภาษณ์เองกับตัวเหมือนกัน นะก็ลงไป จะบอกว่าไม่ดูเป็นไปไม่ได้เหรอครับในบอกว่าถอดเทปอยู่ <laughs> ในว่าถอดเทปช่องจอนนี่อยู่ นะครับจะบอกว่าไม่ดูไม่ฟังเลยมันเป็นไปได้เหรอ นะ อันนี้ก็ เอามาตั้งคำถาม นะครับกับทนายธรรมราชว่าไม่ดูข่าวเลยเหรอพระชาตรีก็พูดชัดเจนแล้วเนี่ยยังจะแชร์ ของพระชาตรีมาอีก นะครับเอ้า งานนี้ก็ วุ่นเลยแหละทีนี้ครับทุกท่านเลย นะครับก็รอติดตามกันตอนต่อไปคือทนายธรรมราชเองก็เงียบไปอยู่พักนี้ก็จริงเพราะว่างานเยอะเห็นว่ามีคดีเยอะเลยนี่ใช่ไหมล่ะที่ต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยไปว่าความอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กำลังไล่เช็คบินคนที่เห็นต่างกับคดีเชื่อมจิตอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะอยู่ นะครับ ก็เห็นว่าอย่างนั้นแต่ว่าโพสต์นี้ผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันแปลกๆนะ จะมาบอกว่าหลากหลายแนวทางการตีความพระไตรปิฎกอย่างเงี้ย แล้วตัวเองเป็นใครที่จะมาตีความพระไตรปิฎกเป็นพระอยู่บ่ ฮะเป็นพระหรือเปล่าเด็กเชื่อมจิตเป็นพระไหม เป็นพระที่บวชมากี่พรรษา ขนาดพระไปสอนผิดยังโดนนะ นะครับ นั่นแหละครับทุกท่านอย่าให้พูดเลยเพราะพวกนี้ไม่ใช่พระไงพวกแก๊งเชื่อมจิตนี่ไม่ใช่พระ <laughs> จะไปตีความพระไตรปิฎกเหรอโอ้โหทำไมจะเก่งจังเลยเรียนก็ไม่ได้เรียนมาจะไปตีความพระไตรปิฎกได้ไงอย่างน้อยๆพระชาตรีท่านก็ยังเรียนมานะใช่ไหมล่ะยังเรียนมายังศึกษามาอย่างเงี้ย ท่านก็ตีความมันก็อาจจะดูแบบไม่แปลกอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างพระชาตรีนะแต่ผมพูดโดยหลักการนะครับผมว่าอย่างน้อยพระชาตรีก็ร่ำเรียนมา ถ้าจะมีการตีความบ้างอธิบายความบ้างมันก็ไม่แปลกนะครับผมแต่เด็กเชื่อมจิตมันเรียนหรือเปล่าล่ะ มันมีสิทธิ์อะไรที่จะมาตีความทนายธรรมราชได้เรียนมาหรือเปล่ามีสิทธิ์อะไรที่จะมาตีความพระไตรปิฎก <laughs> นะครับอันนี้พูดแบบให้มันแบบเข้าใจนะเป็นอย่างนั้น ที่พูดไม่ได้อะไรนะแต่ว่าคือพูดให้เข้าใจ อย่างเนี่ยที่พูดไปผมก็ย้ำว่าไม่ได้เข้าข้างพระชาตรีแต่ว่าพระชาตรี ถ้า จะตีความมันก็ไม่แปลกเพราะว่าท่านเรียนมาศึกษามาอะไรอย่างเงี้ย นะก็ประมาณนี้ครับทุกท่านเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไป นะครับผมมีอะไรอัปเดตอีกก็เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ